สถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับผม พบกันเช่นเคยนะครับกับผมสุวิทย์มังคละนะครับผู้ดำเนินรายการเราคืออาเซียน ช่วงเช้านะครับ หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สองครั้งต่อสัปดาห์ครั้งละครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับในช่วงเช้าๆก่อนที่จะไปปฏิบัติภารกิจอะไรกันต่างๆนะครับขอให้ทุกท่านก็ ฟังรายการติดตามรายการ กันต่อไปนะครับ วันนี้รายการเราคืออาเซียนนะครับมาพบกับท่านผู้ฟังเช่นเคยด้วยสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ASEAN แล้วก็ พัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมที่สำคัญสำคัญนะครับวันนี้ผมมาคนเดียวก็จะนำรายละเอียดของการประชุมที่ผมตัวผมเองนะครับเพิ่งไปประชุมมาเนี่ยมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับท่านผู้ฟัง การประชุมที่ว่าเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อประมาณกลางเดือนที่ผ่านมาเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นช่วงของ การ ประชุมที่ เรียกว่า ครั้งสุดท้ายของกรอบนี้นะครับ กรอบนี้เรียกว่ากรอบ ASEAN Connectivity Coordinating Committee นะครับ เป็นคณะกรรมการที่ประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานตามแผนแม่บทว่าด้วยความเชื่อมโยงระหว่างกันใน ASEAN หรือที่เรียกว่า ASEAN Connectivity นะครับ แฟนรายการคงจำได้นะครับถ้าเกิดว่าติดตามรายการมาอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ยจะทราบว่า Connectivity เนี่ยคือความเชื่อมโยงซึ่งแบ่งออกได้เป็นสามด้านนะครับก็คือด้านกายภาพ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับสร้างเส้นทางคมนาคมขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบกทาง ทางบกก็มีทางถนนทางรถไฟนะครับแล้วก็มีทางเรือนะครับ พัฒนาท่าเรือแล้วก็ทางอากาศด้วยเส้นทางการบินต่างๆนะครับ รวมไปถึงด้านที่สองคือเรื่องของสถาบันนะครับบางทีใช้คำว่าเชิงสถาบันหรือ institutional connectivity เนี่ยอาจจะงงๆนะครับทางสถาบันก็คือเรื่องของกฎระเบียบนั่นเองนะครับ ถ้าเราสร้างเส้นทางเชื่อมโยงครับทางคมนาคมไปแต่ว่า ไปติดขัดในเรื่องของกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นผ่านข้ามแดนไปแต่ว่ายังตะกุกตะกักนะครับยังกฎระเบียบไม่สอดคล้องกันนะครับทำให้เสียเวลาอยู่ตรงจุดผ่านแดนเนี่ย ก็เรียกว่ายังไม่คล่องตัวแล้วก็ยังไม่เชื่อมโยงกันอย่างแท้จริงนะครับก็จะมีการพูดถึงการปรับประสานกฎระเบียบนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการการเชื่อมโยงให้ดีขึ้นด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นด้านที่สองนะครับด้านที่สามก็คือเรื่องของเอ่อการเชื่อมโยงระดับประชาชนนะครับก็จะเป็นการแลกแลกเปลี่ยนนะครับ ระดับประชาชนไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านวัฒนธรรมหรือการท่องเที่ยวนะครับทำให้ประชาชนนะครับหรือผู้คนเนี่ยสัญจรไปมาหาสู่กันได้เชื่อมโยงกันได้อย่างไร้รอยต่อนะครับเขาใช้คำว่าไร้รอยต่อหรือ seamless นะครับ อันนี้ก็เป็นอองค์กรหรือกลไกนะครับที่จะดูแลเรื่องของแผนงานเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมโยงก็คือ เอ ซี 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 เอ ซี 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 หรือ ASEAN Connectivity Coordinating Committee เนี่ยแหละครับ เพิ่งมีประชุมกันไปครับที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะครับ ในช่วงของวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา และผมเองก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมอยู่ในคณะ ผู้แทนไทยที่เข้าร่วมการประชุมด้วยนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่อย่างที่เรียนนะครับเป็นครั้ง เรียกว่าใหญ่ที่สุดก็ได้ของปีแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายของ เอ ซี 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 ที่จะพบกันนะครับเป็นครั้งที่สามนะครับ ผมเข้าใจว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองผมก็เอาผล ของการประชุมมาเล่าให้ฟังด้วยแล้วนะครับครั้งแรกก็จัด ตอนประมาณช่วงต้นต้นปีหน่อยนะครับประมาณเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองจัดประมาณเดือนมิถุนายนนะครับครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับจัดเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะครับ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคม ที่เรียกว่าครั้งใหญ่เนี่ยเพราะว่านอกเหนือจากการประชุมของ ผู้แทนที่อยู่ใน เอ ซี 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 แล้วนะครับซึ่งส่วนของไทยประเทศไทยเนี่ยมีท่านทูตนะครับเอกอัครราชทูตประดาบพิบูลสงครามนะครับท่านเกษียณอายุราชการแล้วนะครับแต่ยังทำงานเพื่อประเทศชาติแล้วก็ทำงานในฐานะผู้แทนไทยใน เอ ซี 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 อยู่ดูแลเรื่องของความเชื่อมโยงเนี่ยแหละครับ ท่านอทประดาบพิบูลสงครามหรือท่านทูตประดาบเนี่ยนะครับท่านเป็นอดีตรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ และท่านก็เคยดำรงตำแหน่ง อธิบดีกรม ASEAN ก็เคยนะครับเป็น ก่อนเกษียณอายุราชการก็เป็นเอกอัครราชทูต ที่ กรุงโรมนะครับประเทศ อิตาลีนะครับแล้วก็มีเคยเป็นที่ฮังการีด้วยที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับ ท่านก็มีความรู้มากมายและ มีประสบการณ์ที่สำคัญสำคัญตอนช่วงที่ท่านเป็นอธิบดีกรม ASEAN เนี่ยท่านก็เป็น ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการ ยกร่างนะครับ กฎบัตร ASEAN หรือที่เรียกว่า ASEAN Charter ซึ่งเป็นเอกสารที่สำคัญมากๆของ ASEAN นะครับ ในเรื่องของการวาง กฎเกณฑ์ระเบียบนะครับรวมทั้งโครงสร้างต่างๆของประชาคม ASEAN ประชาคม ASEAN ที่เราจะ มีการเปิดตัวหรือ พูดว่า ถึงกำหนด ที่จะเป็นประชาคม ASEAN ร่วมกันสิบประเทศเนี่ยนะครับ ในปลายปีนี้นะครับอันนี้กฎบัตร ASEAN เนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วงยุคสมัยที่ท่าน ทูตประดาบเนี่ยท่านเป็นอธิบดีกรม ASEAN ด้วยนะครับ แต่ในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมโยงเนี่ยท่านก็เป็นผู้แทนของเราที่ดูแลเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับในเรื่องของการ เป็นผู้แทนใน High Level Task Force หรือว่าคณะทำงานระดับสูงที่ดูแลเกี่ยวกับการจัดทำแผนแม่บทว่าด้วยความเชื่อมโยงระหว่างกันใน ASEAN หรือที่เรียกว่า Master Plan on ASEAN Connectivity ย่อว่า เอ็ม พี เอ ซี ออกเสียงว่า เอ็ม พี เอ ซี หรือ เอ็ม แพค ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับท่านทูตประดับก็เป็นผู้แทนของไทยใน เอ ซี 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 ไปประชุมนะครับ แต่พิเศษไปกว่านั้นนะครับไม่ใช่แค่ประชุมของ เอ ซี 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 เท่านั้นที่เรียกว่าครั้งใหญ่ที่ผมบอกมีการประชุมระหว่าง เอ ซี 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 กับ National Coordinators ด้วย เรียนท่านผู้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่ากลไกในการดำเนินงานแล้วก็การติดตามการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อมโยงตามแผนแม่บทที่ว่าเนี่ยนะครับ เขามีแบ่งเป็นสองระดับละกันนะครับ ถ้าพูดถึง เอ ซี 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 หรือ ASEAN Connectivity Coordinating Committee เนี่ยนะครับที่มีท่านทูตประดาบเป็นผู้แทนไทยอยู่เนี่ยนะครับ เป็น กลไกระดับภูมิภาคละกันระดับ ASEAN ที่มานั่งคุยกันว่าเออไปถึงไหนแล้วนะครับการดำเนินงานตามแผนแม่บททำ เอ็ม แพค นะครับ แต่ว่าในระดับของแต่ละประเทศเนี่ย ต้องมีกลไกด้วยที่เรียกว่า National Coordinator นะครับที่ดูแล เกี่ยวกับการดำเนินงานของแต่ละประเทศเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติตามแผนแม่บทด้านความเชื่อมโยงเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นมันมีสองระดับคือระดับภูมิภาคหรือระดับ ASEAN ก็คือ เอ ซี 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 และระดับประเทศก็คือ National Coordinator นะครับในส่วนของไทยเนี่ยผู้แทนของ National Coordinators ของเราเนี่ยโดยที่เรามีเขาเรียกว่า กรอบการประชุมอยู่ภายในของประเทศไทยนะครับที่ ทำ เขาเรียกว่างานเกี่ยวกับเรื่องของ connectivity เนี่ยนะครับแล้วก็ให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมานั่งร่วมประชุมร่วมกันเนี่ยนะครับ เป็น National Coordinators โดยมีกระทรวงการต่างประเทศครับเป็นผู้ที่เป็นผู้ประสานงานหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ National Coordinators เนี่ยเราก็มีท่านอธิบดีกรม ASEAN เป็นผู้แทนหลัก ที่ไปเข้าร่วมการประชุม ระหว่าง เอ ซี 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 กับ National Coordinators นะครับกระทรวงต่างประเทศมีบทบาทในการประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อมโยงนะครับ อย่างที่เรียนมาแล้วมีสามด้านเนี่ยมันเกี่ยวหมดเลยครับหลายหน่วยงานมากไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมนะครับที่ดูแลเกี่ยวเรื่องเส้นทางนะครับ ยิบย่อยลงไปอย่างเช่นเรื่องรถไฟก็เป็นการรถไฟแห่งประเทศไทยก็อยู่ด้วยในที่ประชุมของ National Coordinator ของเรานะครับมีในเรื่องของปรับปรับประสานกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการค้าการอำนวยความสะดวกด้านการค้าเนี่ยแน่นอนกระทรวงพาณิชย์เกี่ยวข้องนะครับเอ่อเรื่องของการดำเนินงานด้านประชาชนยกตัวอย่างนะครับเรื่องเอ่อการท่องเที่ยวนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เกี่ยวข้องเอ่อเรื่องแลกเปลี่ยนทางการศึกษาวัฒนธรรมกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงวัฒนธรรมก็เกี่ยวข้องเช่นกันเพราะฉะนั้นเรามีเวทีหารือของเราอยู่ภายในประเทศที่ดูแลเรื่องนี้โดยมีกรม ASEAN เนี่ยแหละครับเป็นผู้ขับเคลื่อนแล้วก็เป็น ผู้แทน ของ National Coordinators ของไทยนะครับท่านอธิบดีกรม ASEAN ท่านจักริดศรีวลีก็ไปเข้าร่วมการประชุมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ด้วยนะครับ นอกจากการประชุม เอ ซี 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 กับ National Coordinators แล้วนะครับยังมีการประชุมที่เรียกว่า ASEAN Connectivity Symposium ด้วยซึ่งเป็นการเสวนานะครับในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ Connectivity หรือความเชื่อมโยงเนี่ยแหละครับจัดเต็มวันเลยวันที่สิบหกตุลาคมนะครับเชิญผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Connectivity โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นสาระสำคัญประเด็นสำคัญที่เราจะต้องดำเนินการต่อภายหลังปี สองพันสิบห้า ด้วย คือเรื่องของ Connectivity นะครับก็สอดคล้องกับเรื่องของ ASEAN Community หรือประชาคม ASEAN ความเชื่อมโยงยังดำเนินการต่อไป หลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเด็นเรื่องความเชื่อมโยงก็ยังเป็นวาระที่สำคัญหลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยเช่นกันยังมีการดำเนินการต่อไปด้วยเช่นกัน การเสวนาหรือการสัมมนาซิมโพเซียมครั้งนี้เนี่ยก็มีหัวข้อที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาวาระด้านความเชื่อมโยงภายหลังปี สองพันสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ด้วยนะครับ เข้าสู่เรื่องของสาระของการประชุม ที่ผมได้เกริ่นไปในช่วงแรกของรายการนะครับ การประชุมที่ ASEAN Connectivity Coordinating Committee หรือ เอ ซี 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 พบกับ National Coordinators นะครับ สองระดับอย่างที่บอกนะครับมีกลุ่มหนึ่งที่ดูแล เรื่องของความเชื่อมโยง การดำเนินงานในระดับภูมิภาคนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งดูแลเรื่องของการดำเนินงานในระดับประเทศเนี่ย มานั่งคุยกันนะครับเพื่อให้มีเวทีที่สองกลุ่มนี้ได้คุยกันนะครับสองกลุ่มนี้คุยกันเรื่องอะไรบ้างครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อมโยงที่สำคัญสำคัญผมเอ่อเริ่มจากการ ติดตามความคืบหน้าละกันของการดำเนินงานตามแผนแม่บท แผนแม่บทหรือ Master Plan on ASEAN Connectivity เอ็ม แพค เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมีมาตรการต่างๆ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาตรการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพ ด้านกฎระเบียบ แล้วก็ด้านประชาชนที่ผมเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับ หลายมาตรการเนี่ยมีไทม์ไลน์หรือกำหนดเวลาไว้นะครับ ว่าเสร็จภายในปีนี้ปีนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็น มาตรการที่อยากจะให้เสร็จภายในปี สองพันสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับการที่เราจะเข้าสู่ประชาคม ASEAN พอดี เพื่อที่ว่า เรื่องของการเชื่อมโยงเนี่ย ถึงแม้จะไม่ได้เป็นเสาใดเสาหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะพูดถึงประชาคม ASEAN ก็มีเสาการเมืองและความมั่นคง เสาเศรษฐกิจ เสาสังคมวัฒนธรรมใช่ไหมครับ ความเชื่อมโยงเนี่ยจะแยกออกมา แล้วก็เป็นเรื่องของการทำให้ เอ่อเราเห็นภาพนะครับว่าการเป็นประชาคม ASEAN เนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างไรนะครับ มาตรการทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาตรการเนี้ย หลายมาตรการก็มีกำหนดเวลาให้เสร็จ ก่อนหรือวันภายในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับ สองพันสิบห้า เนี่ยนะครับ แต่ก็มีหลายมาตรการเหมือนกันนะครับที่อาจจะมี กำหนดเวลาที่ เลยไปนะครับ อาจจะหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มี เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สองพันยี่สิบ ก็มีนะครับ หลายมาตรการก็อาจจะไม่ได้มีกำหนดเวลาไว้ เพราะว่าเป็นมาตรการที่จะต้องดำเนินงานอย่างต่อเนื่องกันไปนะครับ ไม่ว่าจะกำหนดเวลาหรือไม่ได้กำหนดเวลาอะไรก็ตามเนี่ย เป็นหน้าที่ของ เอ ซี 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 แล้วก็ National Coordinators ด้วยนะครับ ที่จะต้องดูว่าแต่ละมาตรการเนี่ยได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปถึงไหน มีความคืบหน้าไปอย่างไรนะครับ ปรากฏว่าพิจารณากันแล้วประเมินกันแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีความคืบหน้าที่ดีในหลายๆมาตรการ โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาเส้นทางคมนาคมนะครับ ถ้าเราดู จาก เมื่อเริ่มมีการพูดถึงเรื่องความเชื่อมโยงนะครับ ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ และมีการดำเนินงานมาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าถ้าเราไปทั่ว ASEAN เนี่ยนะครับ ถ้าดูรายการ มีหลายรายการเหมือนกันพาไปตะลุย ASEAN ไปดู เส้นทางคมนาคมเนี่ยก็จะเห็นว่ามีความเชื่อมโยงกันดีขึ้นนะครับ เส้นทางคมนาคมมีความคืบหน้าครับ การพัฒนา เส้นทางแล้วก็การเชื่อมต่อตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ แต่มันก็มีอุปสรรคแล้วก็มีปัญหาในหลายๆเรื่องนะครับ ผมยกตัวอย่างประเด็นที่เขาคุยกันมากๆเลยก็คือเรื่องของการ บริหารจัดการข้ามแดน ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ไทยเราเองเนี่ยให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้า มีการบริหารจัดการข้ามแดนที่ดี มีการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการค้า การเคลื่อนย้ายสินค้า การเคลื่อนย้ายของบุคคลที่ดีตรงด่านชายแดนเนี่ย มันมีชัย มันมีผลประโยชน์ ที่ดี ช่วยสนับสนุนให้การดำเนินธุรกิจเนี่ยเขาเรียกว่ามีต้นทุนลดลงนะครับ มีค่าเสียเวลา ค่านู่นค่านี่ที่เป็นค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนะครับ รวมทั้งอุปสรรคที่ทำให้การเคลื่อนย้ายสินค้าหรือบุคคลเนี่ยมันมีอยู่แต่เดิมเนี่ยมันลดลงสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นเนี่ย แน่นอนทำให้ความเชื่อมโยงมันดีขึ้น แน่นอนทำให้การ ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือการไปมาหาสู่คำทำมาค้าขายกันเนี่ยคล่องตัวมากยิ่งขึ้นย่อมเป็นผลดี ย่อมทำให้เศรษฐกิจมี พลวัตแล้วก็มีความ ความเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ ตรงนี้มันไม่ใช่เฉพาะกระตุ้นเศรษฐกิจบริเวณชายแดนนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหมดเลย เพราะว่าถ้าเชื่อมโยงได้เนี่ย การผ่านแดนเนี่ย คล่องตัวเนี่ย แน่นอนมันย่อมส่งผลให้การค้าโดยรวมของทั้งภูมิภาคเนี่ยเป็นไปด้วยดีแล้วก็มีปริมาณที่มากขึ้นนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่ามันยังดำเนินการได้ช้าแล้วก็ยังมีความคืบหน้าน้อยมาก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบริเวณที่เป็นจุดผ่านแดนเนี่ยนะครับ ถ้าท่านไปที่จุดผ่านแดนหรือท่านผู้ฟังที่อยู่ ในพื้นที่ชายแดนเนี่ยจะทราบดีว่า มีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานที่ว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Customs นะฮะตัว C Immigration ตัว I หรือ Q Quarantine หรือ Quarantine ตัว Q นะครับ มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมไล่ไปนะครับ Custom ก็คือศุลกากร ดูแลเรื่องเกี่ยวกับพิกัดศุลกากรนะครับ รวมทั้งค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับคนการเคลื่อนย้ายสินค้าเนี่ย ก็จะมีกรมศุลกากรของประเทศไทยนะครับก็หน่วยงานด้านศุลกากรของประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมี เวทีหารือของเขา มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ตรงนี้ Immigration ก็คือตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ดูแลเรื่องของการเคลื่อนย้ายบุคคลนะครับ ข้ามแดนนะครับ ตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับตม.นะครับ หรือตรวจคนเข้าเมืองของประเทศไทยนะครับ แล้วก็หน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองของประเทศต่างๆ ที่เป็นประเทศสมาชิกนะครับ ตัว I ตัว Q Quarantine หรือ Quarantine เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการดูแลสุขอนามัยพืชและสัตว์ที่เกี่ยวข้องในการข้ามแดนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขนะครับ หรือเกษตรนะครับ เกษตรก็มีปศุสัตว์นะครับ มีกรมวิชาการเกษตรอะไรต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องในเรื่องของตรงนี้นะครับ หลายหน่วยงาน แต่ไม่มีเจ้าภาพครับ ไม่มีหน่วยงานหลักหน่วยงานนำนะครับ ยิ่งมองในระดับของ ASEAN ระดับภูมิภาคแล้วเนี่ย แต่ละ เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นศุลกากรหรือตุลาตรวจคนเข้าเมืองนะครับตม.หรือว่าเรื่องของเกษตรเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยเขามีกลไกหารือของเขาเองระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เอ่อเขาหารือกันนะครับหน่วยงานเดียวกันก็คือตม.ก็คุยกันกับตม.ศุลกากรคุยกับศุลกากรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ไม่มีเวทีหรือกลไกที่ หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยมานั่งคุยกันรวมกันเพื่อที่จะมาหาแนวทางร่วมกันในการพัฒนาการบริหารจัดการข้ามแดนอย่างแท้จริงนะครับตรงนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ ตรงนี้ยังเป็นประเด็นที่เป็นอุปสรรคอยู่ซึ่ง ทั้ง เอ ทริปเปิล ซี ก็ดีหรือ National Coordinators ก็ดีก็นั่งคุยกันว่าจะทำอย่างไรดีเพื่อที่จะผลักดันประเด็นนี้เป็นประเด็นที่หลายประเทศให้ความสำคัญนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านของเรารอบบ้านเราซึ่งมีชายแดนติดกับไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพม่าก็ดีหรือกัมพูชาก็ดีเนี่ยก็กล่าวสนับสนุนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเราต้องดำเนินการต่อไป ไม่ใช่หยุดแค่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งดูแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่เนี่ยเราต้องดำเนินงานต่อไปทำยังไงดีที่ ASEAN จะต้องมีการปรับปรุงกลไกก็ดีหรือมีแนวทางที่จะพัฒนาการบริหารจัดการข้ามแดนให้ดียิ่งขึ้นอันนี้เป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งเลยครับที่พูดกันนะครับต้องหาหน่วยงานนำหรือเปล่านะครับในการมาผลักดันเรื่องนี้ในระดับของ ASEAN อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ยกตัวอย่างว่าเป็นประเด็นที่ที่ประชุมให้ความสำคัญนะครับ อีกประเด็นหนึ่งผมเกริ่นไปแล้วช่วงต้นรายการเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของความเชื่อมโยงเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะเสร็จสิ้นภายในปีนี้ เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต่อแล้วก็มีการจัดทำวาระด้านความเชื่อมโยงหลังปีคศสองพันห้าร้อย เอ่อ สองพันสิบห้า หรือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยอยู่ในขั้นต้นของการทำการศึกษาครับ ASEAN ได้ว่าจ้างบริษัท consultant นะครับบริษัทที่ปรึกษา มาจัดทำ โครงการการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการทำวาระด้านความเชื่อมโยงภายหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พูดง่ายๆคือว่าจะมีประเด็นอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปในเรื่องของความเชื่อมโยง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราให้บริษัทที่ปรึกษาเนี่ยจัดทำเป็นการศึกษาอยู่นะครับตรงนี้เนี่ย เอ่อเราจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่า กระบวนการทำการศึกษาเนี่ยมันจะนำมาสู่ของผลการศึกษาซึ่งจะมีผล ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ กำหนดว่าเรื่องอะไรเป็นประเด็นสำคัญต่อไป ที่เกี่ยวข้องความเชื่อมโยง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเขาวางแผนกันแล้วว่าไอ้ตัวของวาระภายหลังปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด ด้านความเชื่อมโยงเนี่ยจะวางแผนไปอีกสิบปีข้างหน้าเลยเพราะฉะนั้นตัวแผนงานนะครับที่เรามีแผนแม่บทอยู่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงมีการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆไปให้สอดคล้องแล้วก็ให้ดูว่าเป็นแผนงานอีกสิบปีข้างหน้าครับหลังปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญและเป็นเรื่องที่สำคัญเลยที่ เอ ซี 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 ร่วมกับ National Coordinators เนี่ยต้องนั่งคุยกันต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยจะต้องเอ่อเข้าไปมีส่วนร่วมกับส่วนของงานที่บริษัท ที่ปรึกษาเนี่ยเขาทำอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะปล่อยให้บริษัทที่ปรึกษาทำอย่างเดียวโดยที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดี ตัว เอ ซี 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 ก็ดีเนี่ยไม่ไม่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้นะครับต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในทุกกระบวนการเพื่อให้ทราบรายละเอียดของการทำการศึกษาตรงนี้ซึ่งจะมีผลต่อไปในการกำหนดว่าอะไรจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับ พูดตรงนี้แล้วเนี่ยก็เลยเชื่อมโยงมานะครับว่าเป็นการประชุมเสวนาที่ผมพูดถึงนะครับซิมโพเซียมเนี่ยว่ามี หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกำหนดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การพัฒนาวาระด้านความเชื่อมโยงภายหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วย นะครับตรงนี้ ก็มีการพูดกันหลายเรื่องครับผม นำมาเล่าให้ฟังเป็นเกร็ดละกันว่า มีการพูดถึง พัฒนาการที่ผ่านมาของการดำเนินงานว่ามันมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะครับติดขัดเรื่องอะไรบ้างของการ ทำเรื่องความเชื่อมโยงเนี้ยนะครับ มีการนำเอา หัวข้อของเรื่องความเชื่อมโยงซึ่งเป็นหัวข้อที่ไม่ได้จำกัดเฉพาะในกรอบ ASEAN นะครับ จริงๆมีกรอบอื่นๆในภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับอนุภูมิภาคนะครับที่คุยกันเรื่องของความเชื่อมโยงด้วยนะครับถ้าท่านผู้ฟังติดตามเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศเนี่ยจะทราบว่ามีกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคอย่างเช่น Greater Mekong Sub-Region นะครับอันนี้ จี เอ็ม เอส เนี่ยก็ดูเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานความเชื่อมโยงระหว่างกันด้วยนะครับ มีกรอบที่เรียกว่า เอ เอ็ม ที จี ที นะครับก็คืออินโดนีเซีย มาเลเซีย Thailand Growth Triangle Growth Triangle ก็คือสามเหลี่ยมความเจริญเติบโตระหว่างสามประเทศเนี่ยครับอินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทยแลนด์ก็พูดเรื่องของความเชื่อมโยงด้วยเช่นกันนะครับก็มีการนำเอา ข้อริเริ่มเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อมโยงในกรอบต่างๆเนี่ยมานั่งคุยกันว่าเอ กรอบอื่นๆเขาทำเรื่องอะไรกันนะครับแล้วใน ASEAN ล่ะทำอะไรกันอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนให้เห็นว่า มันมีหลายกรอบที่ดูเรื่องของความเชื่อมโยง แล้วการทำงานที่อาจจะสนับสนุนเกื้อกูลกันแล้วก็ทำยังไงที่จะหลีกเลี่ยงความซ้ำซ้อนของการดำเนินงานในกรอบต่างๆอันนี้ก็สำคัญ ก็มีการพูดกันด้วยนะครับ มีการนำเอาผู้แทนนะครับจาก ภาคธุรกิจนะครับภาคธุรกิจเอกชนมาพูดให้ฟังว่าเขามีความคาดหวังอย่างไรนะครับตรงนี้น่าสนใจครับเพราะว่าภาคธุรกิจเอกชนเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรครับเรื่องของการ เน้นว่าการค้าการขายการทำธุรกิจเนี่ยควรจะสะดวกรวดเร็วนะครับก็ไปโยงอีกกับเรื่องของเอ่อการบริหารจัดการข้ามแดนที่ผมพูดมาอันนี้เขาย้ำมากๆเลยนะครับว่าสำคัญมากๆที่จะต้องมีการบริหารจัดการข้ามแดนที่ดีนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย ภาคธุรกิจเนี่ยเขาจะมีต้นทุนสูงนะครับแล้วก็จะไม่ เรียกว่าสนใจนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ภาคธุรกิจให้ความสำคัญนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ภาคธุรกิจให้ความสำคัญก็คือเอ่อทำยังไงที่ภาคธุรกิจเข้ามามีบทบาทแล้วก็มี ความเป็นหุ้นส่วนในการ พัฒนาไม่ว่าจะเป็นโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือเรื่องของความเชื่อมโยงอื่นๆเนี่ยนะครับมาร่วมกับภาครัฐด้วยขับเคลื่อนไปด้วยกันตรงนี้ก็สำคัญอีกนะครับ คอนเซปต์ที่เขาพูดถึงคือ พี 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 นะครับคือ Public Private Partnership ตรงนี้เป็นเรื่องที่ภาคเอกชนสนใจนะครับแต่ว่าภาครัฐก็ต้องทำให้เรื่องนี้เป็นที่น่าสนใจกับภาคเอกชนด้วยว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาไม่ขาดทุนนะครับพูดง่ายๆเพราะว่าภาคธุรกิจเขาก็ดูแนวธุรกิจนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาอย่างรวดเร็วนะครับพูดถึงเรื่องความเชื่อมโยงยังต้องติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วผมขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับรายการเราคืออาเซียนในครั้งหน้าแล้วกันนะครับจะนำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ASEAN มาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมครับ วันนี้สุขสันต์วันเอ่อวันอังคารนะครับแล้วก็พบกันใหม่วันพฤหัสแล้วกันนะครับสวัสดีครับ